Once again.
ครับโอเคครับแล้วก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านประธานรวมถึงท่านภาคีทุกเครือข่ายนะได้ไปยังบริเวณจุดที่จะเตรียมสตาร์ทนะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ยู ย
ตอนนี้ประชาสัม พันธ์นักวิ่งครับ
วายยูไอนะ
ครับผม
ที่เป็นระยะเรียกว่า
ยี่สิบเอ็ดกิโลนะครับ
ฮาฟมาราธอนยี่สิบเอ็ดกิโลนะครับขออนุญาตเชิญด้านหลังจุดสตาร์ทได้เลยนะครับ
ครับผม
เชิญด้านหลังจุดสตาร์ทนะครับ เพื่อที่เราจะเตรียมความพร้อมในการปล่อยตัวในเวลาตีห้านะฮะตีห้าตรงครับ
ครับผม ตีห้า ตรงครับ
ตอนนี้ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ ขอประชาสัมพันธ์นักวิ่งที่เป็นนักวิ่งจากต่างประเทศนะครับ หรือนักวิ่งที่เรียกว่า มาเพื่อที่จะเข้าเส้นชัยในลำดับต้นๆนะขออนุญาตเรียนเชิญด้านหน้าเลยทีเดียวนะเรียนด้านหน้าเลยทีเดียว แล้วก็เราจะถ่ายภาพที่ระลึกร่วมกับทางท่านประธานในพิธี รวมถึงหัวหน้าส่วนราชการต่างๆด้วย
ปีที่แล้วชุดยังหลวมเลย
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วขออนุญาตเตรียมความพร้อม
ช้างได้วิ่งด้วยไหมช้างไม่ได้วิ่งค่ะ
นะครับด้านหน้าจุดสตาร์ทครับทุกท่านครับนักวิ่ง
สูงทั้งช้างทั้งควานนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ลำดับแรก ก็คือลำดับที่เรียกว่า
นี่นะเขาจะปล่อยแล้ว
ฮาฟมาราธอน ยี่สิบเอ็ด กิโลครับ เราจะปล่อยตัวในเวลาตีห้าตรงนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ขออนุญาตนักวิ่งเตรียมความพร้อมนะครับมายังบริเวณจุดสตาร์ทนะครับเชิญครับ
ช้างไม่ได้วิ่งนะช้างน่าจะได้ยืนหล่อๆตรงนี้แหละนะคะ เนี่ยจะปล่อยจุดสตาร์ทกัน แล้ว
So I would like to invite all the uh, foreigners who's uh, going to run for a twenty-one kilometer distance
แล้วก็จะยืนรอเปิด
uh, getting together because we release at five o'clock A M. Okay.
ปู่เบอร์สี่หลานเบอร์สิบ
So only seven minutes left. We release.
อาจจะเปิดแล้วนะจะเปิดแล้ว
ครับผม
รถไปแล้ว
ก็เราจะปล่อยตัว
สู้นะคะขอบคุณค่ะเอาอยู่หน้าลำโพง
นะครับ ยี่สิบเอ็ดกิโลเมตร
ครับตอนนี้นักวิ่ง
พอดีเลยนะ
ตีห้าตรง
ประเภทประเภท elite นะ
นี่ครับโอ้โหฮะ
แล้วก็ประเภทเอ่อ open เตรียมด้านหน้าเลยนะด้านหน้าเลยนะฮะ
จับตาดูฮะ
อ่าฮะ
แต่ใช้เวลา ไม่กี่อึดใจ
โอเค
ก็จะมาถึงเส้นชัยแล้วนะครับเพราะแต่นักวิ่งโอ้โห ทราบว่า
โอ้
ล่ารางวัลมาจากทั่วโลก
แน่นอน รางวัลเยอะมากๆด้วยแล้วก็ประชาสัมพันธ์นักวิ่ง
ครับผม
คุณยอดแชร์ค่ะขอบคุณนะคะ
ที่อยู่ด้านหน้านะครับที่เป็นจุดที่จะปล่อยตัวขออนุญาตนักวิ่งขยับนิดหนึ่งนะขยับนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะปล่อยตัวนักวิ่งนะข้างในอยู่ด้านหน้า
เส้นทาง ครับ
นะฮะขออนุญาตขยับนิดหนึ่งนะครับตอนนี้ ขออนุญาตถ่ายภาพที่ระลึกเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ท่านประธานรวมถึงหัวหน้าส่วนราชการนะครับท่าน พลตรีณัฐศรีอินทร์นะครับผู้บังคับการกองกำลังสนารีท่านนายแพทย์สินชัยตันติรัตนานนท์ครับท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์รวมถึงหัวหน้าส่วนราชการหลายๆภาคส่วนเลยนะครับขออนุญาต เอ่ยนามไม่ครบนะท่านวันนี้มาร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้ที่ Elephant World Half Marathon นะครับด้านหน้าเพื่อที่จะเตรียมในการปล่อยตัวนักวิ่งตอนนี้ตีสี่เท่าไหร่แล้วครับ
ตีสี่ห้าสิบสี่
ตีสี่ห้าสิบสี่
สี่
เรามีเวลาเตรียมความพร้อมอีกหกนาทีเท่านั้นนะครับหกนาทีเท่านั้นตอนนี้นักวิ่งประเภท
หกนาที
elite
ยี่สิบเอ็ดกิโลเมตร
open นะฮะโอ้โหมองไป
โอ้โห
โอ้ผมเห็น
เห็นแต่ละคนนะเนี่ย
ผมเห็นแต่ชาวต่างชาติอยู่ด้านหน้า
ครับ โอ้โห
หน้าหน้า
มาเพื่อคว้ารางวัลนี้โดยเฉพาะ
ตึงมาก
So I would like to uh, call upon the foreigners once again To getting together, we will uh, run for twenty-one kilometer distance
ครับ
ขอบคุณนะ คะขอบคุณไอ
ครับ
around five A M Okay,
ศกรีมโคนนะคะ
เอา
so right now we have to count down. Only five minutes left.
โอเคครับนักวิ่งที่อยู่ด้านหน้าขออนุญาตขยับพื้นที่ให้สำหรับการวิ่งในระยะแรกนะยี่สิบเอ็ดกิโลด้วยนะครับตอนนี้เรามีน้องช้างน้อง
ครับผม
มาร่วมเปิดด้วยนะครับ
ช้างน่ารักด้วย นะมาร่วมในกิจกรรมในการเปิดตัวในครั้งนี้
มาให้กำลังใจ
ครับผม
นะซึ่งบอกเลยว่ามีหนึ่งเดียวในโลก
สวยสดงดงามช้างมากับ
ใช่
เดียวในโลก
แฟนตาซีใช่ไหมครับ
เจบอเจบอจบไม่ตะแล้ว
นี่คือความ Amazing ของเมืองสุรินทร์
อ่านะฮะซึ่งเป็นความสุดยอดมีหนึ่งเดียวในโลกอย่างที่บอกครับที่นี่ที่หมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์ครับ
ครับผม ที่เดียว นะครับ
ครับตอนนี้ตีสี่ห้าสิบห้า
ครับผม
เรามีเวลาอีกห้านาทีในการเตรียมความพร้อมนะครับ
ครับผม ครับผม อาจารย์หมอผมมาแต่เช้าเลยตีสามผมสัมภาษณ์ว่ามาจากไหนส่วนใหญ่มาจากเคนยานะ
ครับผม
จากเคนยา
โอ้
ครับผม
นะฮะมาจากเห็นมีจากเอธิโอเปียอะไรด้วย
เคนยา
ครับผม
นะฮะ
ไนจีเรีย
ครับ
แล้วก็มีหลายๆประเทศ
โอ้
ครับผมครับผม
ทางฝั่งยุโรปก็มีนะครับ
ครับยุโรปก็มีนะครับ
นอกจากฝั่งแอฟริกาแล้วมีฝั่งยุโรปด้วย
ครับครับผม
สุดยอดมากๆรวมถึงที่สำคัญชาวไทยเราด้วย
บ่อเห็นไหม
ครับผม
อ่าไหม
เราต้องสร้างความประทับใจให้ทุกคนนะครับเพราะว่าอนาคตทีมนี้ก็จะมานะครับกันทุกปีนะครับเป็นปฏิทินการแข่งขันนะครับวิ่งเมืองช้างนะครับหมู่บ้านช้าง
บ่ออยู่ตรงกลางนะคะบ่ออยู่ตรงกลาง
Half Marathon Elephant World Half Marathon ในครั้งนี้ครับ
ครับนี่คือภาพประวัติศาสตร์ครับพี่ทานนะ
ครับผม
ซึ่งถือว่าเป็นภาพที่
คุณยอดแชร์ค่ะบ่อพลอยมา
สุดยอดนะฮะหาดูได้ยากแต่เรา
ครับผม
แล้วนะ
จะมีแบบนี้ทุกปีอ่าซึ่งปีนี้เป็นปีแรก
ครับผม วัน ครับผม
เราจะมีปีที่สองที่สามและจะจัดแบบยิ่งใหญ่
ที่สี่ ต่อต่อไปครับผม
ยิ่งใหญ่กว่าเดิมอีกนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เราได้รับกระแสตอบรับอย่างดีนะครับตอนนี้ภาพต่างๆ
ครับผม
จะชวบเกินพันมาแล้วขอบคุณยอดแชร์นะคะ
ก็แพร่ภาพไปอย่างทั่วโลกเลยทีเดียว
ครับผม
เรามีโดรนถ่ายภาพให้ด้วย
ถูกต้องเลยครับ
จากมุมสูงด้วยนะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เป็นอะไรที่เป็นนิมิตหมายที่ดีบรรยากาศดีด้วย
ครับผม
นะแล้วก็อย่างที่สำคัญที่บอกเราวิ่งไปเราได้เจอธรรมชาติข้างทาง
นักวิ่งเต็มเลย
ครับผม
นั่นก็คือ
ช้าง
ช้าง
กับคนเลี้ยงช้างครับ
มีช้างนะฮะแล้วก็มีควานช้าง
ครับผม
และพี่น้องประชาชนชาวบ้านเราที่ให้การต้อนรับแต่ละจุดนะครับด้วยความอลังการนะ
ครับ
แต่ต้องระวังขี้ช้างด้วยนะครับ
ครับ เป็นกำลังใจ
นะฮะ
เดี๋ยวสะดุดขี้ช้างลง
โอเคนะโอเคโอ้โหสุดยอดมากๆอ่านะครับนักวิ่งประเภท elite จะได้เราวิ่งออกก่อนนะฮะโอเคเนาะแล้วก็ต่อด้วยประเภท
ครับผม เอาเคลียร์เส้นทางการ
โอ้กลุ่มอายุ
ปุ้ย
วิ่งด้วย
กลุ่ม
สวัสดีนะคะสวัสดีร้อยสี่สิบแปดท่านนะคะ
นะครับ ตอนนี้ใกล้เวลาแล้วนะครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
อีกสามนาที
สามนาที สามนาทีนะ ฮะ
Only three minutes left. โอเค
ตอนนี้ท่านประธานท่านสสประกามาเจริญพันธ์รวมถึงท่านหัวหน้าส่วนนะฮะหลายๆท่านพร้อมแล้วที่จะเป็นกำลังใจในการปล่อยตัวให้กับนักวิ่ง
ครับ
ขอบคุณทุก
นะฮะ
ครับผม
ยอดไลค์เลยนะคะ
ก็ขอให้นักวิ่งวิ่งอย่างมีความสุขตลอดเส้นทางการวิ่งเลยนะ
ครับ ตลอดเส้นทางครับ
ยี่สิบเอ็ดกิโลจากนี้ไปนะฮะเราจะมาดูว่าโอ้ท่านใดจะเข้าเส้นชัยอันดับหนึ่งเนี่ยไม่ธรรมดานะ
เมื่อคืนพี่ๆเขาพักที่ไหนกันน่าจะ
โอ้สุดยอดมากนะครับ
มีห้องพักรีสอร์ทแถวนี้แหละนะแล้วก็
อ่า
เราหวังว่าน่าจะมีคนไทยด้วยนะครับหนึ่งในนั้นนะครับ
มีกางเต็นท์ด้วยนะคะ มีกางเต็นท์นอนไปพักรีสอร์ทอะไรประมาณนี้นะคะ
โอเคต้องขอเสียงละขอเสียงนักวิ่งประเภทยี่สิบเอ็ดกิโลพร้อมหรือยังขอเสียงหน่อยเร็ว
เต็มเต็มหมด
พร้อมหรือยังยี่สิบกิโล
Are you ready?
Okay, two minutes left.
ครับอีกสองนาทีเท่านั้นนะเราจะนับถอยหลังเนาะนะครับนับถอยหลัง
ห้องพักแถวหมู่บ้านยางก็คือต้องจองก่อนนะคะ
นับที่ห้าวิ่งแล้วกันอาจารย์นะ
ครับ
ถ้ามาทีหลังแล้วเพิ่งมาจองนี่ไม่ได้พักแน่นอนได้กางเต็นท์นอนแน่นอน
นับห้านับสี่สามสองหนึ่งแล้วก็ปล่อยตัวนักวิ่งนะครับในประเภทฮาฟมาราธอนนะครับซึ่งเป็นประเภทที่ยี่สิบเอ็ดกิโลเลยนะฮะวิ่งอย่างยาวนานเลยทีเดียวเออแต่ว่า
ครับผม เพราะว่าไม่กี่นาทีไม่กี่อึดใจนะสำหรับทีมนักวิ่งนะครับ
ไม่พอค่ะมีกางมีจุดกางเต็นท์ด้วยนะมีจุดกางเต็นท์ด้วย
แต่นักวิ่งมืออาชีพบอกได้เลยว่าแป๊บเดียว
ครับผม
แป๊บเดียวก็เขานะครับ
แป๊บเดียวเข้าเส้นชัยแล้ว
มาดูสถิตินะครับจะบันทึกไว้นะครับเป็นปีแรก
จุดกางเต็นท์ก็จะเป็นโรงเรียน
ครับ
จากประเภท
บ้าน
ว่า
ไหนเอ่ย
ตะกางนะคะโรงเรียนบ้านตะกาง
ประเภทไหนสถิติเท่าไหร่
ครับผม
นะครับ
เผื่อจะมีการอยากจะมาทำลายสถิตินะนักวิ่งนะอยากทำลายสถิติในปีต่อไป
ครับโอเคครับอ่ะหนึ่งนาทีสุดท้ายนะครับ
ครับ
อยากจับ ดาราอีก
only one minute left.
จะนับถอยหลังที่ ตีห้าห้าสิบเก้าตีสี่ห้าสิบเก้า
มีคนมาพักที่บ้านอยู่นะแม่แต่
ครับผม
ห้าสิบห้า
ว่า
ครับผม
เออนะครับต้องเป็นเลขนี้เราก็จะนับห้าสี่สามสองหนึ่งแล้วก็ปล่อยตัวนะครับ
ก็เลยบอกว่าห้องพักมันไม่ค่อยพร้อมเพราะว่า ก๊อกน้ำเอยแอร์เอยนะคะก็เลยไม่ได้เปิดรับนะแม่ครูขารอบที่แล้วมีมีคนมาพักแล้วในนี้แอร์
ครับ
มันตัน
So we will count down almost
โอ้ยน้ำรั่วทั้งคืน
uh, many times, right?
มันไม่ได้ปรับปรุงอะเนาะ
Okay. So
ครับ
today we have the all the government agencies and the chairperson, especially uh, Miz Pakamat Charoenpan.
โอเคสามสิบวินาทีสุดท้ายนะครับเตรียมความพร้อม
Almost, almost, almost.
เตรียมความพร้อมนะเตรียมความพร้อมเตรียมความพร้อมเราจะนับที่ห้าสิบห้าอ่าพอตัวเลขห้าสิบห้าเราก็จะนับสี่สามสองหนึ่งเลยนะครับอ่าโอเคนะทุกท่านเป็นกำลังใจให้
เด็กน้อยเริ่มตางัวเงียแล้วเดี๋ยวได้ไปกินหญ้าแล้วลูก
นักวิ่งทุกคนด้วยนะครับ
สำหรับนักวิ่งประเภทแรก ฮาฟมาราธอนนะครับ
ดูหน้าตา
ครับครับ
เตรียมตัวนะครับ ห้า สี่
เราจะจุด
สามสองหนึ่ง
โอ้โห
ปรบมือให้กับการปล่อยตัวนักวิ่งยี่สิบเอ็ดกิโล
ปล่อยตัวไปแล้วครับยี่สิบเอ็ดกิโลเมตร โอ้โห เยอะเหมือนกันครับยี่สิบเอ็ดกิโลเมตร แวนซีก็มี
โอ้ สุดต้อง โอเคครับขอเสียงปรบมือให้กับการปล่อยตัว
ให้กับนักวิ่งยี่สิบเอ็ด กิโลของเราด้วยนะครับ
ยี่สิบเอ็ดกิโลฮาฟมาราธอนเรียบร้อยแล้วนะฮะ
จะมีสามเชือกที่แต่งตัวเหมือนกันนะคะ
โอ้
ในเวลาตีห้าตรงเลย
ตีห้าตรง
มาเป็นชุดที่
ตี
นะครับ
เอฟซีเขาตัด
ห้าตรงเลยนะฮะ
ปล่อยตัวกัน
ให้นะคะ
เพราะนั้นก็
เรียบร้อยนะครับ
ครับ
เกือบใส่ไม่ได้
อีก
เรียบร้อยแล้ว
แล้ว
ประมาณ
ตอนนี้เรามีเวลา
ตีห้าสามสิบนาทีเราจะปล่อยตัวสิบกิโลเมตรครับ
เดี๋ยวเราจะเรียกพร้อมตัวกันในเวลาตีห้ายี่สิบนาที
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นนักวิ่งในประเภทถัดไปครับประเภท mini half นะ
เตรียมตัวให้ พร้อมเลยนะครับ
ครับขอบพระคุณท่านสสปกมาศเจริญพันธ์นะฮะแล้วก็ท่านพลตรีณัฐศรีอินทร์นะครับรวมถึงท่านนายแพทย์สันสินชัยตันติรัตนานนท์นะ
ครับผม
ครับผม
ท่านปลัดอาวุโส ท่านรณภพท่านนายอำเภอท่าตูมนะท่านวันเป็นหารเสมอรวมถึงหัวหน้าส่วนราชการท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหลายๆส่วนตำบลเลยนะ
ครับ ครับผม ส่วน ครับผม
รวมถึงภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนเลยครับอาจารย์มาร่วมเป็นเกียรติในพิธี
ครับผม
ช่วงตีสามตีสี่นี้ช่วงกำลัง
เปิดเมื่อสักครู่นะ
ครับผม
นอนแซบเลย
ครับ
So thank you very much all the government agencies, participants, and especially the chairperson, Miz Pakamat Charoenphan, the member of the uh, Parliament, Surin uh, Province. She came as the chairperson in open ceremony to today. ครับ
ครับผมขอประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งสำหรับห้องน้ำหลายคนนะครับตื่นเต้น
เรียกว่า
จะเข้าห้องน้ำจะไปออกันอยู่ฝั่งโน้นซะมากกว่าเรามีนะครับมีจุดที่ตรงกลางนะข้างหลังนะครับหนึ่งจุดนะครับแล้วก็ห้องน้ำเคลื่อนที่นะครับขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอยู่ตรงนี้หนึ่งจุดครับ
ครับ ครับ โอเค ครับผม ก็อยู่ด้าน ครับผม
นะ ครับผมครับก็ เรามีหลายจุดอยู่นะครับ
ครับก็มีหลายๆภาคส่วนอย่างที่บอกครับนะไม่ว่าจะเป็นกองกำลังสุรนารีนะครับการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
มีคนอยากถ่ายรูป นักวิ่งง่วงนอนไม่รู้ง่วงนอนมาก ไปปลุกเอาเนาะแม่ตีสาม
ครับผม
นะครับสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์
ตีสามห้าสิบไปปลุกมาอาบน้ำเนาะ
นะครับ
นะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็หอการค้าจังหวัดสุรินทร์นะครับองค์การบริหารส่วนตำบลกระโพ
ครับผม ครับผม
แล้วก็อำเภอท่าตูม
ครับผม
นะครับ
ครับผม
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับส่วนราชการในจังหวัดสุรินทร์
ครับผม
นะครับวันนี้เราจัดงานใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการแข่งขัน Elephant World Half Marathon นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ
ถ้าใครชุดใครไม่มีเบอร์ก็ใส่เบอร์ให้ด้วยนะคะ
นะครับ ก็เราจะเริ่มนับหนึ่งตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไป
และเราก็จะมีปีต่อๆไปนะครับมีหนึ่งมีสองและมีสามสี่ต่อไปเรื่อยๆและจะยิ่งใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับพี่ครับ
ครับผม ครับผม ครับผมเราจะพัฒนาสู่อินเตอร์ให้ได้
ครับ ครับผม
นะครับความเป็นนานาชาตินะครับให้นักท่องเที่ยวทั้งทั่วโลกได้มาร่วมการแข่งขันนะครับที่จังหวัดสุรินทร์เมืองช้าง
และก็ และก็มาร่วมชื่นชมนะครับในเรื่องของหมู่บ้านช้างนะครับซึ่งเป็นหมู่บ้านเลี้ยงช้างที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดสุรินทร์และของ
ครับผม ครับผมบรรยากาศที่ท่านวิ่งผ่านไป
ประเทศไทย
เจอสาวๆไม่ได้เลย
นะครับก็จะมีช้างเป็นบรรยากาศที่หาดูไม่ได้แล้วนอกจากสุรินทร์ถิ่นเมืองช้าง
เจอสาวๆสวยๆ จูงหลานมาหาสาวเลย
ครับ
นะ
ถือว่าตลอดเส้นทางเราจะได้เห็นวิถีชีวิตคนกับช้าง
ครับผม
นะครับเมื่อกี้ขออนุญาตขอบพระคุณ
แล้วจั่วบอกว่าเน้นสาวๆ
ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ด้วย
เจอสาวๆแล้วพาหลานมาถ่ายรูปสวยด้วยเลย
นะครับศูนย์โครงการคช อาณาจักรนะครับโลกของช้างแล้ว
ครับ
ไปเปิด
ก็ศูนย์คชศึกษา
งานกี่
ครับ
นะครับ
เชือก
ผม
แล้วก็
ค่ะเปิดงาน
องค์การ
ช้างแสดงนะคะช้างแสดง
สวนสัตว์แห่งประเทศไทยนะแล้วก็หลายๆภาคส่วนเลยครับ
ครับผม
ช้างแสดงมานะคะแต่ว่าไม่ได้วิ่งด้วยนะคะ
ที่ มีส่วนร่วมโครงการนำช้าง คืนถิ่น
คืนถิ่นนะครับ
อ่านะครับก็ขออนุญาตเดินตัวแล้วก็สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะวันนี้ท่านนายแพทย์สินชัยท่านก็มาด้วย
ครับผม มาเอง
ท่านรองนายแพทย์ท่านแพทย์หญิงจุฑารัตน์ท่านก็มาด้วยนะเรียกว่ารวมพลคนรักสุขภาพหลายหลายภาคส่วนเลยทีเดียวครับทุกท่านครับ
ครับผม ครับ
คนเยอะไหมเยอะมากค่ะแยกนี้ค่ะ
ก็ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมในเรื่องของการเข้าชมพิพิธภัณฑ์ช้างนะครับวันนี้
ซุ้มเขียวซุ้มเขียวน่าจะไป ยังไม่เห็นนะคะยังไม่เห็น
ท่านที่มานะครับ
ช้างซุ้มเขียวนะคะ
ระหว่างรอสามารถเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์ช้างกลีบใช่ไหมครับ
เขาไปรอดักตรงไหนหรือเปล่าแม่ยังไม่เห็นนะคะ
ครับผมโดยเฉพาะนักวิ่งนะครับทุกคนวันนี้นะครับที่มาลงทะเบียนนะครับ สามารถช่วงว่างนี้ครับไปชมพิพิธภัณฑ์
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะค
นะครับช้างที่ Amazing สุดๆ
เดิม
ะสำหรับคลิป
เลยนะครับ
ครับซึ่งเปิดตัวไปล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ห้า
นี้ขออนุญาตลงคลิปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ